สวัสดีค่ะ
พวกเราปวช2แผนกวิชาการท่องเที่ยววิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์ วันนี้จะมาเล่าประวัติความเป็นมาของจังหวัดเพชรบูรณ์ไปชมกันได้เลยครับ จังหวัดเพชรบูรณ์มีตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ในเขตภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทย ลักษณะทางกายภาพนั้นเป็นพื้นที่ราบลุ่มแบบท้องกระทะ ประกอบด้วยเนินป่า เขาและที่ราบเป็นตอนๆสลับกันไป พื้นที่มีลักษณะลาดชันจากเหนือลงไปใต้ ตอนเหนือมีทิวเขาสูง ตอนกลางเป็นพื้นที่ราบและมีเทือกเขาขนาบกันไปทั้งสองข้าง มีลักษณะเป็นรูปเกือกม้า มีแม่น้ำป่าสักเป็นแม่น้ำสายสำคัญโดยไหลจากจังหวัดเลย เพชรบูรณ์ ผ่านไปสู่จังหวัดลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาตามลำดับ จึงส่งผลให้พื้นที่มีทรัพยากรธรรมชาติมากมาย ดินมีสภาพอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกพืชทำการเกษตร รวมทั้งส่งเสริมปัจจัยการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มาแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ
ชื่อของจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อครั้งโบราณน่าจะชื่อเมืองว่า เพชบุระ ตามที่ปรากฏในจารึกลานทองคำที่พบจากเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ วัดมหาธาตุซึ่งหมายถึงเมืองแห่งพืชพันธุ์ธัญญาหาร แต่ในระยะหลังต่อมา แปรเปลี่ยนเป็นเพชรบูรณ์ กลายความหมายเป็นเมืองที่อุดมด้วยเพชร และได้นำไปใช้เป็นส่วนหนึ่งของตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดค่ะ
ประวัติศาสตร์ของจังหวัดเพชรบูรณ์อาจเริ่มนับได้ตั้งแต่ สมัยที่ได้รับวัฒนธรรมแบบทวารวดี หลักฐานที่ปรากฏได้ชัดเจนในช่วงนี้คือ เมืองโบราณศรีเทพ ซึ่งเป็นเมืองโบราณที่มีคูน้ำคันดินล้อมรอบ และมีร่องรอยการติดต่อสัมพันธ์กับแหล่งชุมชน ซึ่งมีวัฒนธรรมแบบทวารวดี ในราบลุ่มแม่น้ำป่าสักและแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นศาสนสถานที่ที่มีสถูปเจดีย์เนื่องในศาสนาพุทธเช่น เขาข้างในและเขาข้างนอก โบราณวัตถุที่เกี่ยวข้องกับศาสนา เช่น ธรรมจักรพระพุทธรูป และพระโพธิสัตว์จำนวนมาก มีอักษรปัลลวะหลังปัลลวะ จารึกเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ศาสนาส่วนใหญ่ มีอายุราวๆประมาณ 1,200 ถึง 1,400 กว่าปีค่ะ
ในช่วงประมาณ 800 ถึง 900 ปีมาแล้ว อิทธิพลของเขมรได้แผ่มาถึงเมืองศรีเทพ เช่นเดียวกันกับเมืองโบราณในเขตภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางของประเทศไทย มีรูปเคารพและปราสาทอิทธิพลเขมรสร้างขึ้นเนื่องในศาสนาฮินดู เช่น ปางศรีเทพ ปางสองพี่น้อง และปางฤาษี จนกระทั่งถึงรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 กษัตริย์แห่งเขมรที่แผ่ขยายอำนาจมาถึงยังดินแดนแถบนี้ เมืองศรีเทพก็เจริญอยู่เป็นช่วงสุดท้าย และหลังจากนั้นร่องรอยของเมืองเมืองนี้ก็ได้ขาดหายไป
ในสมัยสุโขทัย เมืองเพชรบูรณ์มีฐานะเป็นเมืองแว่นแคว้นด้านตะวันออกเฉียงใต้ พ่อขุนรามคำแหงได้แผ่ขยายอาณาเขตอย่างกว้างขวาง ซึ่งมีข้อความตอนหนึ่งกล่าวถึงการแพร่ขยายมาถึงพื้นที่ด้านตะวันออกของสุโขทัย ตามศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราชหลักที่ 1 ด้านที่ 4 และศิลาจารึกหลักที่ 93 วัดอโศการามด้านที่ 2 พุทธศักราช 1949 จากศิลาจารึกหลักที่ 1 คำว่า ลุมบาจาย นั้นเชื่อว่า ได้แก่เมืองหล่มเก่า และศิลาจารึกหลักที่ 93 คำว่าวัชปุระ เชื่อว่าเป็นเมืองเพชรบูรณ์ แสดงให้เห็นว่าอาณาเขตของกรุงสุโขทัยในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และ สมัยพระมหาธรรมราชาวิชัย พุทธศักราช 1911 มีเมืองเพชรบูรณ์เป็นรัชสีมาค่ะ
ก่อนที่กรุงสุโขทัยนั้นจะรุ่งเรืองขึ้นมานั้น จารึกสุโขทัยหลักที่สองจารึกวัดศรีชุม ได้ปรากฏชื่อพ่อขุนผาเมือง โอรสพ่อขุนนาวนำทุม ผู้ครองเมืองราช ร่วมกับพ่อขุนบางกลางหาวทำการยึดเมืองสุโขทัยคืน จากของสมาโขลำพงและได้ให้พ่อขุนบางกลางหาวเป็นกษัตริย์ครองเมืองสุโขทัย ต่อไปชาวเพชรบูรณ์จึงเคารพนับถือและได้สร้างอนุสาวรีย์ของท่านไว้ที่อำเภอหล่มสักเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของพระองค์สืบไป หลักฐานทางโบราณคดีซึ่งเป็นสิ่งที่ชี้ชัดว่าเมืองเพชรบูรณ์เป็นรัชสีมาของสุโขทัยได้แก่พระเจดีย์ทรงดอกบัวตูมหรือทรงพุ่มข้าวบินของวัดมหาธาตุเมืองเพชรบูรณ์เช่นเดียวกับวัดมหาธาตุของสุโขทัย เมืองอื่นๆซึ่งจัดว่าเป็นสถาปัตยกรรมแบบสุโขทัยแท้และในการขุดค้นทางโบราณคดี ที่พระเจดีย์ทรงดอกบัวตูมวัดมหาธาตุเมืองเพชรบูรณ์ของกรมศิลปากรเมื่อ พุทธศักราช 2510 ได้พบศิลปะวัตถุมากมายเช่นเครื่องสังคโลกของไทยและเครื่องถ้วยกับตุ๊กตาจีนขอบคุณค่ะ
ในสมัยอยุธยา เมืองเพชรบูรณ์ขึ้นกับกรุงศรีอยุธยา ในช่วงพระบรมไตรโลกนาถพุทธศักราช 1991 ถึงพุทธศักราช 2031 ได้กล่าวถึงศักดินาข้าราชการที่มียศสูงสุด มีศักดินา 10,000 หนึ่งในนั้นได้แก่พระยาเพชรรัตน์สงครามประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ และในช่วงเวลาเดียวกันนั้น เมืองศรีธมรัฐหรือศรีเทพ ขึ้นทำเนียบเป็นหัวเมืองร่วมอยู่ด้วย ผู้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการเมืองที่เป็นพระศรีธมรัตน์ตามชื่อเขาแก้วหรือเขาธมรัตน์ซึ่งเป็นเขาสำคัญของเมือง เมืองเพชรบูรณ์ยังถูกกล่าวอีกหลายครั้งในฐานะหัวเมืองสำคัญ ดังปรากฏในพงศาวดารไทยรบพม่า สรุปความได้ว่าสมัยสมเด็จพระจักรพรรดิได้ถูกพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองแห่งพม่ายกทัพมาตี ได้มีกองทัพจากพระชัยเชษฐาธิราชแห่งนครเวียงจันทน์ในฐานะพันธมิตร ยกทัพมาช่วยทางด่านนครไทยเข้ามาทางเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ
ในสมัยพระมหาธรรมราชา เกิดเหตุการณ์พระยาละแวกเจ้าแผ่นดินเขมร ยกทัพมารุกรานหลายครั้ง ในพ.ศ. 2125 พระยาละแวกส่งทัพโดยมีพระทศราชาและพระสุรินทรราชา เข้าตีเมืองนครราชสีมา เมื่อได้แล้วจึงเตรียมเคลื่อนทัพไปตีเมืองสระบุรี ในคราวนั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ให้พระศรีธมรัตน์เจ้าเมืองศรีเทพสมัยนั้นเรียกว่าเมืองท่าโรง และพระชัยบุรีเจ้าเมืองชัยบาดาลเป็นผู้นำกองทัพหัวเมืองเข้าร่วมไล่ให้ข้าศึกจนแตกพ่ายไปครับ
สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงวิเคราะห์ว่าเมืองเพชรบูรณ์สร้างขึ้นมาสองยุคบนบริเวณเดียวกัน ยุคแรกคงอยู่ในเวลาที่เมืองสุโขทัยหรือพิษณุโลกเป็นศูนย์กลางการปกครอง พอสร้างเมืองเอาลำน้ำป่าสักไว้กลางเมือง ลักษณะเดียวกันกับเมืองพิษณุโลก แนวกำแพงกว้างยาวด้านละ 800 เมตร ยุคที่สองน่าจะสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แห่งกรุงศรีอยุธยา ด้วยมีป้อมและกำแพงลักษณะเดียวกับป้อมกำแพงเมืองที่สร้างที่ลพบุรี และเป็นแนวร่นแนวกำแพงเมืองเล็กลงกว่าเดิมค่ะ
ในสมัยกรุงธนบุรี พุทธศักราช 2318 กองทัพพม่าโดยอาแซวุ่นกี้ ยกทัพมาตีกรุงธนบุรี ได้ล้อมเมืองพิษณุโลกไว้ เจ้าพระยาจักรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และพระเจ้ายาสุรสีห์ได้ตีฝ่านำทัพออกมาได้ และชุมนุมพักทัพสะสมเสบียงที่เมืองเพชรบูรณ์ ในช่วงสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ชื่อเมืองเพชรบูรณ์และศรีเทพ ยังปรากฏในเอกสารสมุดไทยดำใบบอกข่าวการสวรรคตของรัชกาลที่สองในฐานะหัวเมืองขึ้นกรมมหาดไทยค่ะ
ในสมัยรัชกาลที่ 3 มีการยกฐานะของเมืองและเปลี่ยน ชื่อเมืองจากศรีเทพเป็นวิเชียรบุรี และสร้างเมืองหล่มสักขึ้นโดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพสันนิษฐานว่า เดิมบริเวณหล่มเก่ามีเมืองลมหรือเมืองหล่มในสมัยสุโขทัยซึ่งเป็นเมืองที่ชาวเวียงจันทน์และหลวงพระบางมาอาศัยอยู่จำนวนมาก ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 มีการเปลี่ยนแปลงนามเจ้าเมืองเพชรบูรณ์และเมืองวิเชียรบุรี ซึ่งใช้ชื่อเดิมมาตั้งแต่สมัยอยุธยาค่ะ
ในสมัยรัชกาลที่ 5 มีการรวบรวมหัวเมืองตามชายแดนที่สำคัญตั้งเป็นเขตการปกครองใหม่ ขึ้นเป็นมณฑลในปีพุทธศักราช 2442 มณฑลเพชรบูรณ์ได้ตั้งขึ้นเป็นอิสระเนื่องจากท้องที่มีภูเขาล้อมรอบ การคมนาคมกับมณฑลอื่นไม่สะดวก ลำบากแก่การติดต่อข้าราชการ และโอนเมืองหล่มสัก อำเภอหล่มเก่า อำเภอวังสะพุง มาขึ้นกับมณฑลเพชรบูรณ์ ยุบเมืองวิเชียรบุรีเป็นอำเภอ โอนอำเภอบัวชุม อำเภอชัยบาดาล ขึ้นกับเมืองเพชรบูรณ์ มณฑลเพชรบูรณ์จึงมีสองเมือง คือ หล่มสักกับเพชรบูรณ์ ผู้บริหารราชการเป็นตำแหน่งข้าหลวงเทศาภิบาล ผู้ดำรงตำแหน่งคนแรกคือพระยาเพชรรัตน์สงคราม เฟื่อง ค่ะ
พุทธศักราช 2447 ได้ยุบมณฑลเพชรบูรณ์และได้ตั้งมณฑลอีกปี ในพุทธศักราช 2450 และได้ยุบอีกครั้งในปีพุทธศักราช 2459 จังหวัดเพชรบูรณ์ในขณะนั้นมี 4 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอวัดป่า หรืออำเภอหล่มสัก อำเภอวิเชียรบุรี และกิ่งอำเภอชนแดน จนกระทั่งพุทธศักราช 2476 ได้ยกเลิกมณฑลต่างๆทั่วประเทศ ในสมัยรัชกาลที่ 6 มีหลักฐานเอกสาร แสดงให้เห็นว่าทุกอำเภอมีคนหลากหลายเชื้อชาติอาศัยอยู่คละกันไป ทั้งชาวจีน พม่า ลาว เขมร งิ้ว แขก และมอญ มีอาชีพทำไร่ยาสูบ ทำนา ทำไร่อ้อย และเลี้ยงไหมค่ะ
ช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สองในสมัยรัฐบาลจอมพล ป.พิบูลสงคราม ปีพุทธศักราช 2486 ได้จัดวางแผนการสร้างนครบาลเพชรบูรณ์เพื่อเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่แทนกรุงเทพโดยให้กรุงเทพเป็นเมืองท่า ในขณะเดียวกันก็ใช้เพชรบูรณ์เป็นฐานทัพในการขับไล่ญี่ปุ่นด้วย และตั้งอยู่ในทำเลที่เหมาะสมห่างจากกรุงเทพ 346 กิโลเมตร ติดต่อกับประเทศจีนผ่านพม่าและลาวได้สะดวกเช่นกัน นอกจากนี้แล้ว หากเกิดเหตุในภาวะสงคราม การขัดแย้งระหว่างประเทศญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา และอังกฤษ ในขณะนั้นเพชรบูรณ์เป็นสถานที่ที่ปลอดภัย แต่เนื่องจากระเบียบการบริหารนครบาลเพชรบูรณ์ไม่ผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรทำให้ยกเลิกไป แต่อย่างไรก็ตามมีการพัฒนาปรับปรุง และสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกทางอาคารสถานที่มากมายขึ้นในจังหวัดเพชรบูรณ์ ณ เวลานี้ทำให้เป็นอย่างที่รู้จักกว้างขวางขึ้นค่ะ
ในช่วงระหว่างปีพุทธศักราช 2510 ถึง 2525 บริเวณพื้นที่รอยต่อ 3 จังหวัด เพชรบูรณ์ พิษณุโลก และเลย พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่ต้องการยึดอำนาจและเปลี่ยนแปลงการปกครอง ได้แทรกซึมและครอบครอง มีผู้ก่อการร้ายเข้าต่อสู้กับฝ่ายรัฐบาล หลังจากที่สู้รบเป็นเวลา 14 ปีเศษ รัฐบาลจึงได้รับชัยชนะ ปัจจุบันจึงยังมีสถานที่หลงเหลืออยู่ เป็นอนุสรณ์บนเทือกเขาค้อ ที่เคยเป็นสมรภูมิการสู้รบทางอุดมการณ์ และกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งในปัจจุบัน หลังจากนั้นเมืองเพชรบูรณ์ก็มีรูปแบบการปกครองดังเช่นในปัจจุบัน
กล่าวโดยสรุปได้ว่าพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์มีหลักฐานการปกครองอยู่ในชุมชนแถบลุ่มแม่น้ำป่าสักตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย จากนั้นได้รับอารยธรรมจากภายนอกได้แก่วัฒนธรรมทวารวดีและเขมรโบราณทำให้ชุมชนเหล่านั้นมีการพัฒนาการต่างๆจนกลายเป็นสังคมเมืองขนาดใหญ่สืบมา เมื่อเข้าสู่ช่วงสมัยสุโขทัยเมืองเพชรบูรณ์มีฐานะเป็นเมืองแว่นแคว้นของกรุงสุโขทัยค่ะ
และในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีเมืองเพชรบูรณ์และเมืองศรีเทพเป็นเมืองสำคัญ และต่อเนื่องจนถึงช่วงสมัยรัตนโกสินทร์ต่อมาได้มีการเปลี่ยนแปลงและแบ่งเขตการปกครองอีกหลายครั้ง จนครั้งหนึ่งเมืองเพชรบูรณ์เกิดมีฐานะเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยแทนกรุงเทพในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม และหลังจากนั้นได้มีการปรับปรุงพัฒนาด้านต่างๆมากมาย จนกระทั่งเป็นเมืองเพชรบูรณ์ในปัจจุบันค่ะ
จากที่ได้สรุปมา สรุปได้ว่าจังหวัดเพชรบูรณ์นั้น เป็นจังหวัดที่มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนาน และมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย อยากเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยกันเยอะๆนะครับ
มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย